สวัสดีครับกับสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลลำเพลิน Official ครับ พาชมบรรยากาศครับพี่น้อง ศิลปินหมอลำ หลายๆคณะครับมาร่วมตัวกันครับพี่น้อง เต็มเบิดครับ เศร้าเมื่อยเนี่ย
มันก็ฟ้าวเมือเนาะ
เอาพี่เบนซ์พี่เบนซ์นางเอกน้อย บรรดาศิลปินหลายๆท่านครับ จากวงหลายๆวงครับเดินทางมาครับพี่น้อง แต่ว่าชุดชุดชุดนี้ไม่เห็นใส่นานแล้วนะครับ
เออชุดนี้ไม่เห็นใส่เลยบนเวทีหรือว่าซื้อใหม่
บอบ่เห็นใส่นานแล้ว
ส่งแปลก
<laughs> บอใส่ใส่ละกลมบ่ได้
อันนี้คิดว่าเพื่อนสีลงยืน
ไม่แก้มไม่แก้มถ่ายรูปไม่แก้มถ่ายรูป ถ่ายรูปถ่ายรูป
แล้วว่าหนูแม่ แล้วว่าเจ้ามาถามหนูแม่แม่
เป็นไงบ้างไปกรุงเทพ
<laughs>
เป็นยังไก่สองอย่างมันจะมาถามมันนะ
โอ้มันกระไรแม่กระถามว่าทั่ว
เอาเป็นยัง
โอ้เพิ่นบอเพิ่นบอกแบบอ้อมๆเลย
ผู้ใด
เขาจะหูจักปวดสแกมสกาวเรือนน่ะ
นี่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 
<laughs>
ปานทิพย์
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออ
บอ
บ่แม่แม่เพิ่นมาหนูบ่แม่บ่ถามหนู เพิ่นบ่ถามเหมือนว่าอยู่คณะใดแม่ก็กวมกายไป
เอา
หัวเราะหนูแม่
ออกออกมาออกมากับบ่ถามอีกแม่นบ่ขนาดมามาถ่ายรูปบางหันยังบ่เอิ้นถ่ายรูปแม่นบ่ <laughs> เออ บ่ขนาดมาถ่ายรูปบางหันยังบ่เอิ้นแม่นบ่จนได้บอก
อยู่คณะไหนคะ
ไปแก้ไปแก้ไปถามแล้วถามแล้ว
ฮะ ก็เจ้าหน่อยเป็นบ้านแพงค่ะแม่
เฮ้ยถามแล้วถามแล้ว
เห็นบ่ลูกหูจักลูกหูจักดู
แม่หูจักบ่ครับไผนี่
รู้แต่ว่าอยากอยากให้พูดออกสื่อไง
โอ
เออนั่นเห็นบ่ลูกหู
เออ อยากให้พูดออก
้
เพราะว่า
สื่อไง
สิ้นกระโปรงเราอ่ะไม่เหมือนเพื่อนเพราะว่าสิ้นกระโปรงเราน่ะมันเหี้ยนเห็นไหม
อ่ะ เออ
ถ้าเหี้ยนก็มีแต่ของเราจะที่เป็นเป็นเจ้าภาพโอเทวาลูกอาลูกปี
จ้ะ
เออ
สุดยอดนะคะ
เออนั่นเห็นบ่แม่ลงหูจักดู
สาวน้อย เพชรบ้านแพงเจ้าภาพ
โอ้ยหัวจนเมื่อยแม่เอ้ย
แม่ฮู้แม่ทำท่าถามเนาะ
บ่
เออนั่นเห็นบ่
แม่ก็อยากให้ออกสื่อเนาะ
บอกว่าทายคนเห็น
เออ
พาชม
แล้วหัวหล่อเป็นจริงเป็นจังมากเลยแม่แล้วแกงหนา
ทำจนได้แล้วเนี่ย
เอาจน
บรรยากาศครับพี่น้อง นี้น้องคู่แฝดนะครับ สวัสดีครับ
พอแล้วนะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเอาไหม เราอยู่หอดปีหนึ่งหมดเราไปเก็บ
เก็บขยะ
ยางไกลมันก็แบบเอ้า
ไล่
เห็นก่อน
พระเอกหน่อยอยู่นี่แนะนำพระเอกหน่อยเด้บ่แม่นอ่าบ่แม่นอันนี้เด้ เออนั่นเห็นมอ
อันนี้คือพระเอกตัวจริง พระเอกกับนางเอก
บ่เพิ่นเพิ่นกำลังลุ้นอยู่ว่าไผสิทัก
อันนี้ตลกไหมบ่เนี่ย พระเอกน้อยนางเอกน้อยเว้ยนั่นน่ะ
ฮะ อยู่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 อืมเป็นจังไดนะครับ
ใช่ใช่ครับ
อยู่ไสครับอยู่ไส
พอละพอละ
อ้าวอ้าวอิหยังนี่
ฮะ
อิหยังนี่
เอาคนสิมาสัมผัสพระเอกหน่อย
ตีเอาเอา
เออครับนางเอกหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงไปใส่
ใน
สัมภาษณ์พระเอกหน่อยเนาะคนไม่ได้สัมภาษณ์นางเอกหน่อย
ไป
เอากับนางเอกคู่กันเอานี่ละ
เนาะ ตี
นางเอกครูควันพระเอกครูควันครับ
เอาเปลี่ยนเปลี่ยนพูดหรอบ่แต่กี้มันนี่เบียร์เนาะ
เออเดี๋ยว
พูนอยู่พูนอยู่เทิงหุ่นนั่งอยู่เทิงหุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมาเด็ปกติมันมาเด็ปกติอย่าไปต่อยมัน
อย่าไปต่อยมัน
มันสิบ่เข้าที่มันสิ
มันบ่เสมอ
มันสิบ่ มันสิบ่ต่อกันแต่ละข้างนั่น
<laughs>
ว่าไงมันเก็บนมมันเด้อ
เออ
มันเป็นยังมากับนม
เออ
เอาก็หัวแต่อันนี้มานี่เด้
เอาไหมครับ
อ๋อได้ครับทายได้เลยครับทายได้เลยครับทายได้เลยครับ
หาคน
เออ
โอ้เพิ่นหาคนทายนำอยู่ดิ
เพิ่นยังหาคนไทยนำอยู่
พูดพระเจ้าไทยเบิด เออนี่เห็นว่าเนี่ยเขาเอิ้นว่าไทยเฮามาแล้วไอ้ลูกพี่
ให้เข้ามาแล้วอันซุ่มเย็นอยู่นี่มันบ่ได้นะจักคน
เออ
โอ้ยแต่เหลือตน
ล้างใหม่ก่อนเออนั่นล่ะจับควบเนี่ย
เออนั่น เออนั่นอุ้ย
มันฟิล์มเหมือนแล้ววะโอ้ยใส่ฟิล์มติดโทรศัพท์
<laughs>
กล้องกันนะ
อืมขึ้นแล้ว
หนึ่งสอง ถ้าตัวเองจะขึ้นสูงถึง หนึ่งสอง ครับ
ว่าจะเพิ่นใส่พี่มาตั้งแต่สมัยเก่า
ข่อยบ่ให้ใจกันไหม
เพิ่นเขมว
ขอบคุณค่ะ
จนว่า
หุ้มเพิ่นเขมวทาตั้งโดนเด้อ
แมวทาตั้งโดนปันได้ท้ายนวดเนี่ย
ซื้อบัตรโทรศัพท์มาขูด
<laughs>
คือไปจนว่ามันบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมาเขาเก่าอีหลีเด้ ผู้ใดขายบัตรโทรศัพท์มาขูดเติมเงิน
<laughs>
เกิดบ่ทันมา
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เขาเศร้าใจแล้วเขาเศร้าใจแล้วแล้ว
เขาเศร้าใส่แล้วก็ไม่
พอไป
มาบ่บ่อีกสาม
ปาด
เอาคือจัง ฝันแบบนี้แหละ
พันว่างไหนครับ
พันว่า
แบบแบบนี้แหละมันคือบอกกัน
เอา
เคยฝัน
เคยวะเคยรู้สึกบ่
บอมันจะเป็นคล้ายๆว่าเหมือนเคยมา
ฮะ เหมือน
ความรู้สึก
สถานที่เป็นคุ้นๆคือจังเคยมาแต่ก็คือจังในบรรยากาศแบบนี้แม่นบ่เจ้าเจ้าก็คือข่อยนั่นนะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ย
อืม
<laughs> ข่อย บ่อยากอันนี้ซื่อๆ
ยังเคยมาแล้วอย่างวะ
เออ บ่มันเป็นภาพก็ยังเฮาเคยมา
คือยังเคยมาอะไรกันบอกกัน
มันเหมือนเคยมาแล้วก็มันเป็นแบบนี้
แนมกล้อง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 
นะ
เอาแบบเพิ่นสิเอาแบบเผลอๆเพิ่นสิเอาแบบเผลอ
เออเอาแบบเออ
ธรรมชาติธรรมชาติลงโทษ
ๆแม่นครับ ทำไม
จบว่าเริ่มแล้วก็จิตบ้องหันเนี่ยหัวตกออกจากใจ
<laughs>
ยุบลงกับว่าได้ ก็ยังวะ เออนั่น
เขาจิตจัดคอนเสิร์ตแบบเลย
วันนี้แล้วแล้วก็ขึ้นเวทีเลย
ดีค่ะ
ขึ้นเวทีเด้บัดนี้
ขึ้นเลยเนาะ
เวทีพุ่น
คือธรรมดาหรอก
บ่แหล้วบ่รู้
ใส่ชุดเพชรหนา
เวทีเนี่ย
เออ
เพิ่นนั่นเดี๋ยวเพิ่นสิขึ้นว่าเอ้า เพิ่นพาไปแล้ว เพิ่นพาไปแล้วผู้ใดล่ะ สี่คนว่างั้น
พุ่นเด้
เออนั่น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 
คู่แฝด คู่แฝดเพชรลำเพลินไง
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว จิตเจียว
<laughs>
ไม่สิมาสวัสดีค่ะเพราะว่าชุดนี้ไม่ได้ใส่โดนแล้ว
นาน
สั่นเอียง ไม่ได้ใส่โดนแล้ว เพราะว่าใส่แต่สีเขียว
ถอดก็ได้บัดนี้เด้อ
เพิ่นยังอยากเพิ่น
อย่าเพิ่งอยู่เป็นหมู่กัน
เพิ่นยังอยากไปถอดแต่กำลังขมแมวแล้วขมแมวอีกเยอะ
เจ้ากับขมแมวไม่ได้ขยายเนี่ยคอยเอาออกสักสองขาง
โอ้ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บอลก็ขอขอบคุณครับทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้องเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ